อ่ามีเสียงอุลตร้าแมนด้วย อันนี้เสียงรถมอไซค์ครับไม่เกี่ยว สวัสดีดีดีมีดีสองดีเลยเนี่ยเดกเกอร์กับดีนัสนะฮะและคุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวtoys ครับกับการรีวิว Ultra D Flasher Memorial Edition นะตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าตูซื้อ ดี เอ็กซ์ ทำไมแต่มันเป็นธรรมเนียมของทุกปีครับที่เมื่อซีรีส์จบต้องมี Memorial Edition มานะครับและเขาจะแถมของให้เป็นของที่ไม่มีขายใน ดี เอส แต่ในกล่องนี้มีมาให้นะครับก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังหลังฉันอ่ะประมาณนี้นะครับอาการมันก็จะออกทุกคนนะและก็หลักๆเลยนะที่มันแตกต่างจาก ดี เอ็กซ์ ทั่วไปนะครับคือหนึ่งเสียงนักแสดงและสองโหมดเนื้อเรื่องนะครับที่มันจะยกเหตุการณ์ในซีรีส์มาใส่ในตัวของเล่นชิ้นนี้นะครับเอาเป็นว่าเรามาดูที่ตัวหน้ากล่องกันครับ artwork ทำมาได้สวยโดนใจจริงๆต้องยอมรับว่าสวยจริงครับกับเดกเกอร์และดีนัสนะด้านข้าง ก็จะเป็นนี่เลย Ultra D Flasher Memorial Edition นะครับทุกด้านมันเหมือนกันหมดเลยนะคุณผู้ชมนี่เห็นปะ เหมือนกันด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับโอเคมาดูที่ชิ้นแรกกันครับตัว Ultra D Flasher Memorial Edition นะฮะก็เหมือนกับ ดี เอ็กซ์ ครับเพียงแต่ว่าเขาจะเก็บงานมาเห็นไหมว่าน็อตมันจะไม่มีแต่ถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ เนี่ยน็อตบานเลยคุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมความต่างนะครับ ด้านหน้า ก็ ต่างกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีน็อตนั่นแหละ ดี เอ็กซ์ มันเลยดูแบบไม่ค่อยสวยนะฮะ อันนี้เหมือนกันนะครับด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็แทบจะเหมือนกันเลยต่อมาส่วนของการ์ดนะครับให้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับและก็ detail เหมือนกับในหนังเป๊ะๆเลยนะครับไม่มีภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะดูเทียบกับของ ดี เอ็กซ์ นี่บานเลยนะอะไรวะเนี่ยเอาไว้เล่นกับตู้กงตู้เกมอะไรก็ว่ากันไปบาร์โคมาโค้ดนะแต่ว่านี้ครับ ดู อืม เยี่ยมมันต้องอย่างนี้สินะเป็น Memorial Edition แล้วมันต้องอย่างนี้ด้านหลังก็เช่นกันนะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลยนะดูแบบโล่งๆสมจริงมากนะสวยงามครับโอเค ไปเราไปลองเล่นแต่ละใบกันเลยสำหรับตัวนี้นะครับจะมีสองโหมดนะคุณผู้ชมมี normal mode กับ memorial mode นะ normal mode เนี่ยมันจะเหมือนกับ ดี เอ็กซ์ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะแต่จะมีการ์ดบางใบที่มาปลดล็อกให้มันไม่เหมือนกับ ดี เอ็กซ์ นะฮะและก็ส่วน memorial mode ก็จะสามารถเลือกตัวละครได้เลือกเหตุการณ์ได้นะครับแต่ละเหตุการณ์ก็จะแปลงร่างเป็นแต่ละร่างอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะพูดแบบนี้อาจจะงงนะครับมาเริ่มที่ normal mode ก่อนนะเปิดสวิตช์ปกติครับ มาเริ่มที่ใบแรกกันเลยนะ เดกเกอร์ แฟลตไท
Ultra Dimension! Ultraman Decker! Flash Time!
เหมือนเดิมเลยเนาะ ใบนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ต่างจาก ดี เอ็กซ์ ครับ เพราะมันเป็นร่างแรกอะนะ เดี๋ยวมาลองการ์ดที่ผมพูดถึงดีกว่าว่ามันปลดล็อกความแตกต่างจาก ดี เอ็กซ์ ได้เลยนะ นั่นก็คือใบนี้ครับ ฮาเนจิโร่นะ ใบนี้จะเล่นเสียงนักแสดงจากการ์ด Select ได้ครับ มาลองกัน
Special Dimension!
เป็น Special Dimension นะฮะ
Select!
ฮะ เฮ้ย โอ้ตกใจ นึกว่าหนังเรทอาร์ มาก็ฟัดกันแล้วครับคุณผู้ชม อืม ใบนี้ขอสรุปว่า เหมาะสำหรับการรำลึกนะฮะ รำลึกถึงเหตุการณ์ รำลึกถึงคำพูด รำลึกถึงตัวละครนะครับ เหมาะมากๆ แต่สำหรับผมเล่นแค่นี้พอแล้วนะฮะ ถ้าเล่นยาวกว่านี้เนี่ย ห้าสิบสี่เสียงอย่างนี้ทั้งวันอย่างได้นะฮะ โอเคต่อไปเลย รวดเร็วทันใจ เดกเกอร์ สตรองไท
Ultra Dimension!
หนัก สตรอง มือสั่นเลยสตรองจัด อืม Miracle Type
Ultra Dimension! Ultraman Decker! Miracle Type!
Dynamic Type
Ultra Dimension!
มือสั่นเลยครับ ร่างสุดยอด
Ultraman Decker! Dynamic Type!
สุดท้ายแล้วนะฮะ อุลตร้าแมนดีนัส
Ultra Dimension!
Ultraman Venus!
เสียงถ้าไม่ตายแอบเบาไปหน่อยนะ แล้วก็ดูน้อยๆนะครับ ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ ครบแล้วครับสำหรับ normal mode นะครับ ต่อไปเราไปที่ memorial mode กันบ้างครับ วิธีการเปิดสวิตช์ก็คือการกดปุ่มนี้ค้างไว้ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์
明日見彼方、明日を見る彼方まで。
ก็จะมีตัวละครให้เลือกนะครับ เป็นผู้ใช้ Ultra D Flasher ทั้งหมดนะฮะ ก็จะมี สาม คนนะครับ เมื่อกี้พระเอกของเราต่อไปฮะ
俺の名前はデッカデッカアズ。
เดกเกอร์อัลฟานะครับ ตัวเนี้ยต่อไปฮะ
私はラビー星から来ました。ディナス。ウルトラマンディナスです。
และก็ดีนัสนะครับ เมื่อกี้เดกเกอร์อัลฟาไม่งงเนาะ เพราะนักแสดงเคยแสดง Amazon Alpha มาก่อนนะครับ ผมก็ติดปากเรียกเดกเกอร์อัลฟาตลอดเลยนะ ต่อไปครับ
明日見彼方、明日を見る彼方まで。
ถ้าเราจะเล่นโหมดนี้ก็กดค้างเพื่อเป็นการ Enter นะฮะ เข้าโหมดพระเอกแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลย กดค้างครับ
やるしかねえ。今やるしかねえんだ。
โอเค บี จี เอ็ม ก็มา แฟลตไท
Ultra Dimension! 輝けフレーデッカー。 Ultraman Decker! Flash Time!
ครับ แน่นๆ เสียงชัดๆ นะฮะ อ่า มีเสียงอุลตร้าแมนด้วย อันนี้เสียงรถมอไซค์ครับ ไม่เกี่ยว และก็ถ้ากดค้างจะเป็น บี จี เอ็ม ของตัวนั้นๆนะครับ อันนี้ก็แฟลตท้ายเนาะ หยุดก็กดค้างครับ และก็เปลี่ยนเพลงได้นะ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าเราอยากจะเล่นต่อก็ทำแบบเดิมครับ แค่มันจะวุ่นวายหน่อยนะฮะ ก็คือกดค้างครับ อืม ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดของพระเอกคนแรกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่เดกเกอร์อัลฟานะ กดค้างนะฮะ
やるしかねえ。やるしかねえんだ。
อันนี้เราเล่นไปแล้วแฟลตไทนะครับ ต่อไปกดค้างต่อ
うわ、すげえ。体の底から力が力が弾けて、うわ。
อืม เสียงดังมาก สตรองไท จัดไป
Ultra Dimension! ゲロドローン Ultraman Decker! Strong Type!
อ๋อ ผมลืมบอกไปครับ ใน Memorial Mode นี้ไม่มีเสียงท่าไม้ตายนะ มีแต่เสียงเชื่อเชื่ออะไรแบบนี้ครับ และก็ บี จี เอ็ม มิสกันได้นะ เพลงเดิมนี่ เพลงเดิมนะเนี่ย มีเพลงเดียว โอเค เหมือนเดิม
やるしかねえ。うわでもここで終わるわけにはいかねえ。奇跡を奇跡を起こすんだ。
มีเพลงเดียวเหมือนกันครับ เหมือนกับตัว Strong Type เลย เหมือนเดิมอีกแล้ว โหมดเนี้ยเป็นข้อเสียเลยครับ คือต้องกดหลายขั้นตอนหน่อยนะฮะ
やるしかねえ。うわでもここで終わるわけにはいかねえ。よし、行くぞ。Ultra Dimension!
<laughs> มีเพลงเดียวเหมือนเดิมครับ หมดแล้วครับสำหรับส่วนของคานาตะนะฮะต่อไปนะครับไปเดกเกอร์อัลฟากันบ้างนะฮะโดยการกดหนึ่งครั้งครับ
俺の名前はデッカー、デッカー、アズ。
เดกเกอร์อาซึมินะฮะมาเริ่มกันเลยนะครับ
悪い。待たせちまったかな。今までよく頑張ってくれたな。ただ、ここからは俺の仕事だ。ラストの蹴りは俺がつける。
เสียงเปลี่ยนไปนะ มันจะมีความดิบเถื่อนมากขึ้นนะครับสำหรับตัว Decker Alpha เนี่ยนะฮะคล้ายๆกับ Amazon เลย บี จี เอ็ม ไม่เหมือนเดิมนะฮะ มีเสียงเดียวครับ โอเค เหมือนเดิมนะ เสียงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ แต่ก็กดไปก่อนเพื่อความเซฟนะ Strong Type ลองดูซิ
今までよく頑張ってくれたな。だが、ここからは俺の仕事だ。
ก็มีความดิบเถื่อนไม่แพ้แฟตท้ายเลยครับ มีเพลงเดียวฮะ
悪い。待たせちまったかな。悪い。待たせちまったかな。悪い。待たせちまったかな。
เหมือนเดิมเป๊ะๆนะฮะ แล้วผมก็เดาว่าเมื่อใส่การ์ดเข้าไปก็เหมือนเดิมอีกนะฮะ มีละเคิลนะครับ
今までよく頑張ってくれたな。だが、ここからは俺の仕事だ。ラストの蹴りは俺がつける。
ก็อาจจะเป็นความน่าเบื่อของโหมดนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเสียงมันน้อยซะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะเปลี่ยนร่างไหน เสียงก็เหมือนเดิมเลยนะครับ บทพูดนะฮะ ต่อไปครับ
私はラビー星から来ました。
ディナス。ウルトラマンディナスです。あいつは私が倒します。
เสียงดีนัทแบบว่าดูสตรองสุดๆไปเลยครับ ไม่ใช่แบบเป็นอุลตร้าที่ดูน่ารักอะไรนะ คือถ้าเตะทีนี้ก็จุ้งเลยนะฮะ โอเค ลอง บี จี เอ็ม บ้าง เพลงดี นึกถึง The Movie เลย ถ้ามีท่าไม้ตายมาด้วยนี่จะแจ๋วมาก บี จี เอ็ม มีเพลงเดียวครับ แต่ชอบอ่ะ ขอฟังหน่อยแล้วกันนะ ฟังนานกว่าชาวบ้านเลยแล้วกัน โอ้ ดีครับดี
あいつは私が倒します。あいつは私が倒します。
ก็ครบแล้วนะครับ ทั้งสามคนเลยนะฮะ
明日見彼方、明日を見る彼方まで。俺の名前はデッカー、デッカー、アズ。
私はラビー星から来ました。ディナス。ウルトラマンディナスです。
明日見かなた、明日を見る彼方まで。
เป็นไงคุณผู้ชมกับตัว Ultra D Flasher Memorial Edition นะครับ ถ้าถามผมนะ ถ้ามันไม่มี ดี นัส เนี่ย ก็ ก็แทบจะไม่ต่างอะไรจาก ดี เอ็กซ์ นะครับ ถามว่า Memorial Mode จำเป็นไหม ถามผมตรงๆเลยนะ ผมก็จะตอบตรงๆว่าไม่ครับ อืม เพราะเราอยากเป็นอุลตร้าแมน เออ เราอยากเป็นอุลตร้าแมนเองครับ อ่ะ เราก็อยากจะเล่นเสียงที่มันไม่มีเสียงนักแสดงใช่ไหม แต่ถ้าใครเป็นแฟนอุลตร้าแมนเดกเกอร์แบบว่าจริงๆจังๆเลยเนี่ยของมันต้องมีอยู่แล้วครับ มันก็เป็นลูกเล่นที่ครบองค์ประกอบแบบว่าใส่มาแบบจัดจ้านเลยนะ ไม่ถึงขั้นอุลตร้ารีเบคก้าหรอกครับ แต่ Memorial Edition ก็เอาอยู่แล้วนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ และถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อร้านเคียวสกิทอยได้เลยนะ มันก็ดีสำหรับคนที่ยังไม่มี ดี เอส แต่ถ้าใครมี ดี เอส ก็จะไม่มี ดี นัส ซึ่งถ้าอยากได้ ดี นัส ก็ต้องซื้อเซตนี้ โอเคไหมฮะ ไม่งงเนาะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ครั้งหน้าจะได้มีใจมารีวิวกันต่อ วันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ